ขาของพี่เขานะครับเนาะเป็นเกรดสี่จะรอจ่อเกรดห้าแล้วเราก็จะทำลายเลยนะครับเนาะปึก
โอ้
ยุบ ยุบยุบเลยครับผมยุบ ยุบยุบเลย
เจ็บนะเนี่ยครั้งเนี้ย
อาจเส้นประสาทแต่ละแต่ละคนอาจจะตอบสนองไม่เท่ากันนะครับ แต่ยุบหมดเลยครับพี่ปึ๊บ
อืม
โอเค good โอ้โหยุบเลยอ่ะอือหือสวยมากค่ะฟังนี้
อืม
มีความสุขมากที่ เห็นอาการของคนไข้เนี่ย มันดีขึ้นทันตา เหมือนแมจิกลบเลยอ่ะเหมือนเอาปากกามาลบโอ้ดังโป๊ะเลยอ่ะมีความสุขมากต้องแตกเยอะๆ
อุ้ยโห
แตกอีกอีกนะครับ โอ้ดังละ รู้สึกเลยเนาะ โอ้โหขาเกลี้ยงเลยอะนะครับขานี้สวย ขานี้สวยมาก สวยของหมอคือเป็นเยอะนะ สวยไม่ใช่สวยของของคนไข้นะสวยตรงไหนวะคือสวยแล้วเป็นเยอะ นะครับเวลาที่บอกเคสสวยคือโอ้ยเคสนี้เป็นเยอะดีนะอะไรเงี้ย